คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์
แหม่กลับมานะครับช่วงที่สามโอ้โหเผลอแป๊บเดียวเองนะ
ค่ะเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะแป๊บเดียว
ครับ อืม
แต่ว่าน้องอ้อแอเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วพี่กำภูไม่ได้เจอหน้าน้องเขาใช่ไหม
เออหายไปไหนอะ
เราอะหาย
เหรอ
<laughs> ไม่ใช่น้องเขาหายนะคะวันนี้ก็เลยปลอบใจพี่กำภูด้วยอาหารอิตาเลียนหน่อย
ครับ
อ่ากินเป็นบ่
เออ ไปหากินอีกแล้วใช่ไหม แม่ครับ
<laughs> อ่าไปชมกันเลยนะคะอิตาเลียนโฮมเมดค่ะ
มาแล้วครับ อันนี้เป็น pork steak ครับ with sauce herb butter sauce ครับ อันนี้เป็นซอสสไตล์ฝรั่งเศสครับ
อืมหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะเชฟ เชฟทำยังไงถึงได้ทำอาหารได้น่าทานขนาดนี้คะ
ผมว่าชิมก่อนครับแล้วเราคุยทีหลังเพราะเรื่องมันยาวครับผม
โอ้โอเคค่ะ ฝีมือการปรุงอาหารของเชฟสุโขนี่เยี่ยมยอดเลยค่ะ รสชาติเป็นอิตาเลียนฝรั่งเศสแท้ๆ ประกอบกับการบริการของเชฟที่ถอดแบบมาจากโรงแรมทำให้แอร์เผลอคิดว่าตัวเองกำลังอยู่บนโต๊ะอาหารสไตล์ยุโรปในโรงแรมห้าดาวยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ จากการที่ได้สอบถามเชฟถึงไอเดียการเปิดเป็นครัวอิตาเลียน เพราะอยากทำอาหารอิตาเลียนให้ลูกค้าได้ชิม ไม่ต้องจ่ายเงินพันเงินหมื่น แค่มีเงินหลักร้อยก็สามารถกินอาหารอิตาเลียนได้แล้ว จึงปรับปรุงหน้าบ้านให้เป็นร้านอาหารเล็กๆ อยู่ในหมู่บ้านสวีทโฮมบางบัวทอง ซึ่งมีแค่ตนเองและภรรยาเป็นเชฟปรุงอาหาร ภายใต้คอนเซปต์ร้านสไตล์บ้านๆ แต่บริการระดับโรงแรมค่ะ
ก็ปกติผมเป็นคนชาวตำบลท่าฉลอมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครผมทำงานที่โรงแรมชั้นนำเมื่อประมาณสามสิบปีก่อนนะครับผมทำงานในตำแหน่งทั้งเป็นกุ๊กอิตาเลียนเป็นกุ๊กอาหารฝรั่งเศสนะเป็นทั้งพนักงานเสิร์ฟเป็นทั้งกุ๊กสลับกันไปผมจัดร้านแบบแนวยุโรปตะวันตกนะครับออกไปทางอ่าอ่าเขาเรียกไทยแล้วก็ ยุโรปนะครับแต่ว่าราคาซอสของผมเนี่ยจะออกมาทาง แนวโรงแรมนะครับการเสิร์ฟก็แนวโรงแรมในฝรั่งเศสคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าราคาชาวบ้านครับผม
เมนูอาหารที่นี่มีทั้งสปาเกตตี้ สเต็ก สลัด ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ อย่างเมนูไฟลุก banana flambé เป็นการโชว์ทำขนมหวานที่โต๊ะของลูกค้า เชฟสุโขบอกว่าเมนูนี้มีเฉพาะในโรงแรมระดับชั้นนำเท่านั้น ราคาต่อจานอยู่ที่ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท แต่ที่นี่ขายแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเองค่ะ และความพิเศษอีกอย่างของที่นี่คือจะรับลูกค้าไม่มาก ต้องโทรมานัดและสั่งอาหารกับเชฟก่อนเพราะความตั้งใจของเชฟคือความพิถีพิถันในการทำอาหารแต่ละเมนู เสมือนทำให้ญาติสนิทที่มาเยี่ยมบ้าน มากกว่าความเป็นลูกค้าค่ะ ปัจจุบันเชฟสุโขยังรับหน้าที่เป็นอาจารย์พิเศษ สอนวิชาทำอาหารให้กับนักศึกษา และเปิดสอนหลักสูตรการทำอาหารอิตาเลียน สอนการทำน้ำสลัด ให้กับผู้ที่สนใจไปประกอบอาชีพอีกด้วยค่ะ เชฟบอกว่าสำหรับแฟนรายการคู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ จะคิดราคาพิเศษสุดๆ ให้เลยค่ะ และวันนี้เชฟสุโขใจดีค่ะ สอนอ้อแอทำอาหารด้วยค่ะ วันนี้เราจะทำอะไรกันคะเชฟ
อ๋อสปาเกตตี้ alla carbonara
แค่ฟังชื่อก็หิวแล้วค่ะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะ
ก็มีสปาเกตตี้เบคอนแฮม egg yolk คือไข่แดง นมสดปาร์เมซานชีสก็มีสมุนไพรพวกออริกาโน่ครับลงมือเลยครับ
เสร็จแล้วค่ะ พอใช้ได้ไหมคะเชฟ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับเนี่ยนะแต่ว่าเทคนิคการทำเนี่ยเราต้องคนให้ไวๆเปิดไฟอ่อนให้มันข้นคือถ้าถ้าเราคนไวๆไฟแรงก็ไข่ก็จะเป็นก้อนเล็กๆนะครับแต่อย่างเงี้ยผมว่าเยี่ยมแล้วครับ
อืมไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวคราวหน้าหนูทำใหม่นะเชฟเนาะ
โอ้ได้ได้เลยครับแต่แนวโน้มว่าคนนี้จะเก่งฮะ
เป็นอะไร อะไร
หิว
หิวเออไม่น่าเชื่อนะคะ
หิว ตั้งแต่กลับมายังไม่เจอหน้าเจอตาอ้อแอเดี๋ยวอ้อแอไปทำที่บ้านเรานะ
เออ อ้าว เดี๋ยวที่หิวนี่คือหิวอาหารหรือหิวอะไร
เออ ฮะ
พอบอกหิวแล้วไม่ได้เจอหน้าอ้อแอ
คุณจะบ้าเหรอก็ หิวข้าวสิข้าวกลางวัน
อ๋อ
อืมแต่ก็บอกอ้อแอว่าเดี๋ยวไปทำที่บ้านเรานะ
ค่ะ อ๋อบ้านเรา
บ้านเรา
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดแต่ว่าที่บ้านหลังนี้นะคะไปได้ที่แถวบ้านคุณเลยนะคะหมู่บ้าน
ครับ เออ
สวีทโฮมบางบัวทองเอ๊ะพี่กัมพูผ่านทุกวันนี่
ครับ น่าจะเอ๊ะผมจะไปทางไหนแต่ว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆแถวๆนั้นเออ
แวะไปทักได้คุ้นๆนะ ค่ะขึ้นเบอร์โทรให้ด้วยนะถ้าเกิดว่าใครสนใจไปชิมหรือว่าไปเรียนก็ได้นะคะอาหารอิตาเลียนนี่คนไทยคุ้น
ครับ ฮะ ใช่ที่สำคัญทานแล้วจมูกจะโด่งขึ้นทุกวันนะครับ
อืม